อ่าฮะคันชื่ออะไรนะลืมคันอ๋ออ๋อดา
โอทู Dakosaurus
ดาโก
Dakosaurus
โซลัสด้วยเหรอไดโนเสาร์เหรอ
อืม
คันโอทู Dakosaurus ครับ อันนี้เป็นเวทสิบยี่สิบ ปากเขาใหญ่เนี่ย
ผมขอค้างที่ล่าง
โอ้โหโอ้โห โอ้โห อือหือ อือหือ สวยอยู่แล้วนะ ได้ ลอกเบนซี่เซอร์บิลัสเพื่อนเก่าผมเอง จะเพื่อนเก่าจะไม่ไหวแล้ว ปลากี่โลเนี่ยมันหนักจังวะ หรือมันติดสองตัว
ฮัลโหล
อาศัยตัวจ้า นี่ปลากระพงวะเนี่ยหรือปลาอะไร สวัสดีพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ เมื่อวานเพิ่งปล่อยคลิปไปเลยครับ อ๋อ น็อตคาร์บแอร์ออกนะครับ ครับผม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ฝากถือไว้ก่อนไม่ได้ฝากถือ
ไปนู่นมั้งไปแล้วไป เออกลับมาจะถึง
โทรไปถึงนี่แล้วอ่ะ กลับมาถึง บางเปรี้ยวแล้ว แป๊บเดียว ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไหนว่า
เดี๋ยวนะพี่
ดูดูดู action ไหมดูดูความโค้งดูความโค้ง
โอเค